ในภาวะปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจการแข่งขันในตลาดมีความท้าทายมาก มันเปลี่ยนโฉมไปหมดเลย ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นผู้บริหารเป็น SME ขับเคลื่อนองค์กรอยู่เนี่ยจึงต้องมีกรอบความคิด Growth Mindset คือกรอบแบบคิดว่าตัวเราและองค์กรเติบโตได้ วันนี้ผมจึงจะมาแบ่งปัน 5 Growth Mindset สำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร กรอบความคิดที่ 1 ความคิดและความเชื่อที่บอกตัวเองว่าตัวคุณและองค์กรยังเติบโตได้อีก เราจะต้องมีความคิดที่พุ่งออกมาจากตัวเราซึ่งถือว่าเป็นผู้นำแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหา ถ้าเราคิดว่าตายแน่สู้ไม่ได้แล้ว หมดหวังแล้วสิ้นหวังแล้ว ทุกคนก็จะถูกแช่แข็ง และไม่คิดไม่ตั้งคำถามที่จะหาสิ่งดีๆ เข้ามาต่อเติม เพื่อทำให้องค์กรของเราเนี่ยกลับไปชนะใจลูกค้าได้อีก ความคิดที่ 2 ความสามารถของตัวเราของทีมและองค์กรสามารถพัฒนาได้ นั่นหมายถึงว่าบุคลากรหรือความสามารถในทีมเนี่ยมันไม่ใช่อาศัยแบบเกิดมาเก่งและเก่งเลย หรือมีพรสวรรค์มาเท่านั้นจึงจะมีความสามารถเชื่อในเรื่องกระบวนการของการพัฒนาทำให้คนที่มาเนี่ยได้รับอินพุตใหม่ๆ ให้เขามีคุณค่าเพิ่มเติม หล่อหลอมเป็นทีม เป็นความสามารถขององค์กรที่สามารถส่งออกไปเป็นคุณค่าเพื่อสร้าง output ข้างนอกได้ มันจะทำให้เรามี action หรือการกระทำที่มาถึงจุดในการพัฒนาความสามารถขององค์กรได้ด้วย วิธีที่ 3 ปลุกให้ทีมพร้อมเผชิญกับความท้าทายด้วยความกล้าหาญในภาวะที่มันมีความยากเนี่ยคนในองค์กรก็จะมีโอกาสถอดใจง่าย เราในฐานะแม่ทัพเราต้องเป็นคนฮึกเหิมก่อน ถ้าเราเป็นคนถอดใจเนี่ยลูกน้องจะถอดใจกว่าเราอีก10 เท่าตัว เราจึงต้องปลุกพลังทีมของเราให้ฮึกเหิมให้มีความเชื่อว่าไอ้การเผชิญความท้าทายเนี่ยมันเป็นไปได้ วิธีที่ 4 ยืนหยัดสู้ต่อไปแม้จะเจอความล้มเหลว ให้คิดเสมอว่าความผิดพลาดความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของสมการการสร้างความสำเร็จ ถ้าไม่มีความผิดพลาดไม่มีความล้มเหลวเท่ากับไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ฝ่าด่านอะไรเลย เมื่อเรายืนหยัดไปสักพักหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือความแกร่งของจิตใจ ความแหลมคมของความคิด ดังนั้นยืนหยัดเท่านั้นที่จะทำให้เราฝ่าด่านหินไปสู่การคว้ารางวัลที่งดงามในอนาคตข้างหน้า วิธีที่ 5 มองหาบทเรียนและแรงบันดาลใจจากความสำเร็จขององค์กรอื่น ในเส้นทางที่เราเดินเนี่ยมีบางองค์กรที่ฝ่าด่านปัญหาแบบเดียวกันได้ ก็จะทิ้งร่องรอยความสำเร็จทิ้งร่องรอยบางวิธีการที่ทำให้เราแกะรอยได้ และที่สำคัญก็คือความสำเร็จขององค์กรอื่นเนี่ยเป็นหลักฐานพิสูจน์ทราบว่า เราก็เป็นคนที่ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จแบบเดียวกับเขาได้ โดยใช้หลักความเชื่อว่าอะไรที่คนทำได้คนย่อมทำได้ องค์กรที่โปร่งใสมีค่านิยมที่ดี เน้นคุณค่า เอาองค์กรเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจ เราก็จะสามารถเป็นองค์กรที่ก้าวต่อไปสู่อนาคตแบบชนิดที่ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเราได้ ใครก็ตามที่เป็นผู้นำองค์กรอยู่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดูแลทรัพยากรภายในตัวเรา ภายในองค์กรเรา และทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชั่วโมงนี้ก็คือ Growth Mindset ทั้งของตัวเราและขององค์กรของเรา เริ่มต้นจากเราก่อน โดยการใช้ 5 Growth Mindset นี้ในการขับเคลื่อน ทุกคนก็จะร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันสร้างความสำเร็จร่วมกันกับเราได้อย่างแน่นอน